มาดูเกมเมื่อคืนหน่อยที่ต้องบอกว่านี่นะดูอยู่แต่พอ 3-0 เนี่ยก็ปิดทีวีเลย
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือ พูดว่าไงดีอะ คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเขาก็เป็นน้องใหม่มาเนาะ
สกอร์นี่ไปไกลมากเลยนะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเอาจริงนิวคาสเซิลเล่นดีมาก
อือฮึ
เล่นแบบมั่นใจคมกริบ แล้ว คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอารมณ์ประมาณว่าพอโดนไป1ลูก2ลูก3ลูกในระยะเวลา น่าจะ 20 นาทีครึ่งของครึ่งแรกแป๊บเดียวเอง
ติดต่อกัน ครับ
มันก็เหมือนกับไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วอะคือแบบสติหลุดแล้วอะมันก็เลยไหลไงโอ้โหไม่เป็นฝันร้ายของน้องใหม่เลยนะที่ตอนนี้ คือถามว่า 3-4 เกมก่อนนะเนี่ยถ้าใครดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เล่นไม่แย่นะ
อืม
คือแต่เขาจะมาชอบเสียประตูช่วง นึกว่าจะเกือบชนะยันจะได้แล้วก็เสีย
ครับ
แต่ว่าเกมเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมที่แบบโอ้โหสงสารแฟนบอลมากๆคือเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะว่าเขาจะผู้จัดการทีมจะยังอยู่ได้หรือเปล่านะเพราะมีกระแสว่าจะเปลี่ยนจะปลดใช่ไหม
8 เม็ด
ใช่8ลูกยิงไม่ซ้ำหน้าค่ะบอกเลย
8-0 อืม
คือเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าผมจำไม่ได้เลยว่านักเตะเนี่ยมีใครยิงบ้าง
โอ้โหน่าอิจฉา
โอ้โหใช้ให้สัมภาษณ์นัก
ทีมผมนี่จำแม่นเลยแต่ละลูก
ที่ นะก็แบบจำไม่ได้ซ้ำว่าใครยิงบ้างนะเพราะว่ามาไม่ซ้ำหน้าเลยแล้วก็เป็นเกมที่ลูกทีมเขาเนี่ยเล่นดีตั้งแต่ต้นเกม
อ่า โอ้โห
นะแล้วก็พอทำประตูได้เนี่ยความมั่นใจก็กลับมาช่วงพักครึ่งก็บอกว่าไม่พอใจกับ3ประตูที่ได้นะขออีกโอ้นะแล้วก็มั่นใจว่าลูกทีมเขาเนี่ย
นี่
แบบกลับมาเข้าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วส่วนอาการบาดเจ็บของฮาวิบานนะคะที่เมื่อวานนี้ลงเล่นไป13นาทีก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยเขาบอกว่าก็ อาการของบานซูไม่ค่อยดีนักนะมีปัญหาที่บริเวณนิ้วเท้าก็ต้องรอผลตรวจเพิ่มเติม
อือฮึ ค่ะ
นะแต่ก็นี่คือผลงานในเกมอีกเกมหนึ่งที่แบบดีที่สุดอะในความรู้สึกเขาตั้งแต่ย้ายทีมของทางด้านกอร์ดอนที่ลงมาแทน
อือฮึ แอนโทนีกอร์ดอน
ใช่อันนี้ก็คือตอนแรกเขาอยากจะให้กอร์ดอนเนี่ยพัก
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมันผิดแผนไปก็ไม่เป็นไร